โอ้ยมื้อนี้สวัสดีค่ะพี่น้องขั่วลาบหมูให้แม่ป้าก่อนจ้า
เมียนแล้วลาบหมูมาแตะบ้านงาน มันก็เฮ็ดสินวะ เนี่ยมันเฮ็ดเองนี่จ้างซะ
ไปบ้านงานเพิ่นมาแล้วกินฮอดอีแม่ป้าจะเฮ็ดอิหยังกินเนี่ย
บ่เฮ็ด
เตี๋ย
อืม
จะกระถาคิดต้อยกินน้ำข่อยเตี๋ย
เออ กูเห็นมึงไปบ้านงานเนาะกูก็คือตอนด้วย
เพิ่น
มึงเคยหอมาเนาะ
<laughs> มันเป็นประเภทนี้ไปแล้วแม่ป้าเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดไว้ไอ้คนฮอนั่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ได้ อุ่นลาบหมูให้แม่ป้าจ้า ลาบหมูมาแตะบ้านงานให้ป้าแล้วเฮ็ดอีหยังบุ่นน่ะนะ
ปาดบักนาวคั่นเอาน้ำมัน
เตี๋ย
คั่นเอาน้ำบักนาวไว้มันหลายหลาย
อะ เตี๋ย
อืม
ขั้นบักนาวสั่นว่าจะ
คั่นเอาน้ำบักนาว
เออ
เพราะแม่นคั่นเอาบักนาว
เตี๋ย ขั้นเอาน้ำบักนาวไว้ถ้ากินมันหลายจ้านะเดี๋ยวใส่ตู้เย็น
อืม อย่างน้อยย่านมันไว้อย่างน้อยนี่ก็น้อยละแปดบาทสิบบาทคุณด้วย ยามมีก็คั่นใส่ตู้ไว้สันด้วย
จ้ะ เพิ่นเฮ็ดบุญอุทิศข่อยมาก่อนพี่น้องข่อยบ่ทันได้อันอยู่แห่อันนี้น้ำเพิ่นดอก แห่อันไอ้อัฐิเขาธาตุ แม่นบ่
แห่กระดูกถึงว่าไปอัดผีอีหยัง
เอาอัฐิกับกระดูกกันล่ะ
จากผมเคยได้ยินกูได้ยินแต่ว่าเอากระดูก เอากระดูกไปอัดผีไปเข้าธาตุ
ได้นะกินมาหลายอย่างอยู่พี่น้องแต่ว่าแม่ป้าแล้วว่ากินน้ำข่อยได้ดอกมันเป็นหมกต้มไม้เป็น เป็นวุ้นเส้นเป็นแกงร่อนนะจ้า แกงร่อน เบิ่งเต็มตาพี่น้อง เออเนี่ยแกงร่อนนะ อืม
ถูกหาสิบบาทของเพิ่นมากะตาหนึ่ง
<laughs>
นั่นเราว่าไปโฮมบุญมาสั่นไปโฮมแนวใด
ข่อยยืมเจ้าบ่ได้เนาะข่อยมีเท่าใดข่อยก็ผูกเท่านั้นก็ตามกำลังศรัทธา เนี่ยขาดบ่ได้ก็ขอละซองจ้า <laughs> นี่แหละ <laughs> อันอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นห่อบุญดอกนะห่อบุญเพิ่นเฮ็ดให้ <laughs> มันเป็นปฏิเป๊ะนี้ <laughs> ไปโหมเพิ่นแล้วเพิ่นก็แต่งให้จ้า แต่งนะอยู่ในกินให้แน่ไล่แล้วอีแม่ป้ากินกับลาบหมูเด้อเนี่ย <laughs> มื้อนี้บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวหันมีบุญเป็นซั่น